น้องครับที่งานเพชรแสนแก้วนะครับ ตอนนี้รอลีกำกับอยู่นะครับ ของท่านผู้ใหญ่ตึงนะครับ ราศีสไลด์นะครับเพชรแสนแก้วนะครับ มาเด็ดบรรยายประจำรายการอีกค่ายหนึ่งนะครับ
เสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายาจามิ ขอให้ผู้นำมาถวยนำมาถวาย
เพชรแสนแก้วนะครับ
สร้างก็เอาสร้างก็เอาไป
เพชรแสนแก้วนะครับเลขกำกับ30 80นะครับอ่ะลุ้นกันเลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตกันขออนุญาตได้เด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตรงใกล้ๆที่หลาย
สร้างถอยสร้างถอย
ขอทีมงาน บินคนดี เพชรแสนแก้ว จงโชคดี
3 2 1 ไป
น้องเอ้ยลูกเอ้ย ไอ้ลูกรอ
พูดแล้วไปบ้าเลยเงี้ยอย่างไปไป
อ่อนเลยเลยนะครับพี่น้องครับเพชรแสนแก้ววันนี้นะครับ
ครับได้นะครับ
เนี่ยสิปล่อยเอาแล้วเนี่ย
แหลนเงาเลยนะครับ
แห้งดัน วางหางไว้ที่ตำแหน่งที่ พอประมาณ ครับขอใจซอยในมือต่อไปนะครับขอใจซอยในมือต่อไปเด้อทาง ผู้ใหญ่ลูกรอเลย เราเลยพลาดแล้ว สู่แล้วสู่บอไหว
เราสูบไหวนะครับสำหรับทีมงาน เพชรแสนแก้วนะครับรออีกสุดท้ายเลยนะครับ